สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันก่อนทานบันตำบี่นะครับที่เมือง เกาหลันนะครับจังหวัดดงทับ วันนี้มาเจอบุญบี่นะครับ ก็เป็นบุญนะครับแล้วก็ ทำเครื่องปรุงคล้ายๆกัน นะครับก็มีหมูซอยหั่นมานะครับอันนี้แทนที่เป็นหมูย่างเป็นชิ้นๆแบบวันก่อน เขาหั่นเป็นหมูซอยนะครับ แต่ว่าเส้นนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนนะครับแล้วก็มีราดน้ำหอม ที่คนเวียดชอบราดนะครับ แล้วก็มี ผัก แล้วก็มี อันนี้ให้มาด้วยครับ อะไร กะทิครับเป็นกะทิราด
Ăn muốn cho xe lên. Ăn này.
นะครับเดี๋ยวผมก็ราดนะครับเนี่ย
Nước hợp mời. Có để nem nướng
นี่ครับคล้ายๆขนมจีนซาวน้ำนะครับแต่ว่าเครื่องก็ไม่เหมือนกัน นึกภาพเป็นขนมจีนซาวน้ำหมูย่างแล้วกันนะครับแล้วก็มีน้ำอย่างเงี้ยครับ ราดมาอีกครับ ไม่กล้าราดมากครับกลัวเค็ม ก็มีเครื่องเคียงมาให้นี่เป็นหมูยอครับจ๋าหลัว อันนี้เป็น บั๋นกบนะครับ แล้วก็นี่เป็น แหนมนะครับแหนมคล้ายๆแหนมเมืองไทยเลยฮะแต่ว่า เขาจะหวานๆอันนี้เป็น แหนมเนืองนะครับก็เนื้อสับ หมูสับปรุงรสย่าง อันนี้ถ้ากินก็คือจ่ายเพิ่มนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในราคาอันนี้ราคา 25,000 28,000 ผมไม่แน่ใจละ นะครับ
Ủa tao làm có em không? Đây.
ก็มีพริกก็ให้นะครับ เดี๋ยวลงมือทานกันดีครับ พอเป็นเส้นขนมจีนแล้วเหมือนกับขนมจีนซาวน้ำเลยครับแต่ว่าไม่มีเครื่องแบบขนมจีนซาวน้ำ ก็อร่อยดีนะครับ กะทิข้นดีครับ ผมว่าความจริงขนมจีนน้ำยาบ้านเราถ้าเกิด นอกจากน้ำยามีราดกะทิมาด้วยเนี่ยน่าจะอร่อยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ของบ้านเรา เราจะ ติดตรงที่ว่าเรามีความรู้สึกว่ากะทิเนี่ย จะเป็นอะไรที่ทานกับของหวาน ไม่ใช่ของคาว อร่อยดีครับ เอาแหนมเนืองมาอันนี้ 8,000 นะ 8,000 ก็ประมาณ10 บาท ก็อร่อยดีครับ กิน Khanom Chin ก็ใครมาเวียดนามเจอเมนูนี้นี่ก็ควรจะ หาทานครับ เพราะว่าหาทานได้ยากมาก คือถ้าเจอก็จัดการซัดเลยนะครับ เขียนว่าบุญบี BUN แล้วก็ BI นะครับ พบกันใหม่กับ channel feelthai ใน YouTube ครับผม